งานนี้นะคะเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนางงามหลายต่อหลายคนค่ะต่างก็จับตามองเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องราวของเวที Miss Universe นั่นเองค่ะที่ล่าสุดนะคะทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลได้มีการออกมาเปิดใจค่ะในรายการคนนี้ต้องถึงบอยนะคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนนางงามหลายต่อหลายคนเนี่ยต่างก็จับตามองค่ะว่าองค์กร Miss Universe นะคะจะมีการเปลี่ยนมือเจ้าของหรือเปล่านั่นเองค่ะโดยล่าสุดนะคะคุณผู้ชมทางด้านของพี่บอยเองก็ได้มีการถามคำถามบอสณวัฒน์นะคะกันกลางรายการเลยทีเดียวค่ะว่าคุณเนี่ยคือเจ้าของ Miss Universe Organization ใช่ไหมนะคะซึ่งบอสณวัฒน์เนี่ยก็ตอบทันทีค่ะว่าไม่ใช่ครับหมายถึงองค์กรใหญ่ถ้าองค์กรใหญ่เนี่ยยังไม่ใช่เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็นของคุณราอูลและเป็นของคุณแอนซึ่งยังไม่เป็นของคนอื่นเพราะว่าด้วยเรื่องของกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยซึ่งองค์กรตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้มีการกล่าวโทษร้องทุกข์ตามที่ทุกคนทราบแล้วเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาจะเคลื่อนย้าย Asset หรือทรัพย์สินเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากค่ะซึ่งทางด้านของพี่บอยนะคะก็ถามต่อค่ะว่าคนเมาส์ไงว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของแบบลับๆจ่ายเงินไปสองร้อยกว่าล้านนะคะซึ่งทางด้านของบอสณวัฒน์ก็ปฏิเสธทันทีค่ะบอกว่าจ่ายไปสามร้อยล้านฮะสามร้อยล้านเนี่ยเป็นเงินสดๆสามารถดูรายละเอียดได้ transfer หมดนะคะซึ่งพี่บอยก็ถามต่อค่ะว่าทำไมยอมเขาอะทั้งๆที่ดูมูลค่าการจ่ายเนี่ยมันสูงนะคะโดยบอสณวัฒน์ก็ตอบค่ะว่าคือผมเนี่ยคิดเหมือนสายการบินถ้าเราอยากบินสูงเนี่ยเราต้อง Alliance กับตัวท็อปของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยอมรับเสมอว่า Universe เป็นอันดับหนึ่ง Grand เนี่ยผมยอมอยากจะเป็นอันดับสองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราคุยกับ Universe แล้วเรา collaborate กันได้ก็จะเป็น Beauty Alliance ที่ค่อนข้างแข็งแรงความคิดตอนนั้นเป็นแบบนั้นแล้วมันก็เป็นแบบนั้นถ้าเขาไม่ไปเกิดอุบัติเหตุเรื่องต่างๆนานามากมายก่ายกองที่เป็นเรื่องของเขานะคะซึ่งทางด้านของพี่บอยค่ะก็ถามต่อค่ะว่าแปลว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยมองว่าเรื่องของเขาก็ให้เขาเนี่ยไปสู้ในกระบวนการยุติธรรมในประเทศเขาแต่เรื่องของเราเนี่ยเราทำถูกต้องนะคะซึ่งบอสณวัฒน์เนี่ยก็ตอบค่ะว่าคือผมเนี่ยเชื่อว่าแบรนด์มันยังไม่ตายนั่นเองค่ะคุณผู้ชมและนี่นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆนางงามทั่วโลกต่างก็จับตามองกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเวทีการประกวด Miss Universe นะคะที่ในปีที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมโอ้โหก็เรียกได้ว่ามีกระแสดราม่าต่างๆนะคะออกมาสู่โลกโซเชียลทำเอาแฟนๆนางงามหลายต่อหลายคนต่างก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเวที Miss Universe นะคะพร้อมกับมีการจับตามองค่ะว่าองค์กร Miss Universe นะคะจะมีการเปลี่ยนมือเจ้าของหรือไม่นั่นเองโดยทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะก็ได้มีการออกมาตอบคำถามที่ใครหลายๆคนเนี่ยต่างก็ตั้งข้อสงสัยกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมส่วนงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับเวที Miss Universe นะคะก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งละค่ะ